สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิลบิ๊กสกูตเตอร์วันนี้เรามีตัวรถ BMW สี่ร้อย จี ที นะครับ เป็นตัว Touring นะครับ ก็ตัวตระกูล สี่ร้อย ก็จะมีตัว X กับตัว จี ที นะครับ X ก็จะออกเป็นสปอร์ตหน่อย จี ที ก็จะออกเป็น Touring คันนี้แน่นอนนะครับ รหัส จี ที ก็จะต้องเป็น Touring แล้วก็คันนี้แต่งแบบแนว Touring มา แล้วก็ของแต่งเนี่ยเป็นของแบรนด์ทั้งคันนะครับ ของแท้ทั้งคันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ว่ารถ บี เอ็ม คันนี้เป็นรถสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ สีทุกชิ้นไม่มีการทำสี ไม่มีริ้วรอยนะครับ คือใหม่มากๆ คันนี้เลขไมล์ถ้าจำผิด สองพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ วิ่งน้อยมาก รถในเล่มลงปีลงรุ่นปีคศปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสองมือในเล่มเท่านั้นเองนะครับ อ่า อ่า ของแต่งที่เป็นไฮไลท์ไฮไลท์นะ จะบอกว่าตัว rack นี่ เห็น rack ชุดนี้ rack พร้อมกล่องนะครับ นี่ครับของ BMW ต้องบอกว่า rack พร้อมกล่องตัวนี้เบิกของศูนย์มานะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าจำไม่ผิดนะนะครับ ตัวโช้ค Öhlins นะครับ แน่นอนนะครับ โช้ค Öhlins นี่ก็ สองหมื่น กว่าอยู่แล้ว Öhlins แท้นะครับ ของที่ใส่เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ของเดิมอยู่ครบมีกล่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวกรองอากาศตรงนี้ก็เป็นของ ดี เอ็น เอ นะครับ เป็นกรองแบบกรองแต่งนะครับ สแตนเลสก็ถอดล้างได้ตลอดอายุการใช้งาน ชุดขับเคลื่อนนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ คือเรียกว่าชุดเต็มเลยนะครับ ทั้งชุดชาม ชุดเม็ด แล้วก็ชุดคลัตช์ชามคลัตช์เป็นของ Marosi full นะครับ ก็คือ Marosi อ่า มีของแต่งอะไรของ BMW สี่ร้อย คันนี้ใส่เต็มนะครับ มาถึงด้านท้ายกันนะครับ ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ ห้าขอชหนึ่งสามเก้าเก้า นะครับ ยางยังใหม่นะครับ ขนนะยางยังอยู่นะครับ นี่ต้องบอกว่าใหม่มากอ่ะ จานนี้แทบจะไม่สึกเลยนะครับ นี่โช้คสวยๆนี่ครับ มาต่อด้วยท่อไอเสีย Akrapovic นะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ ท่อแท้ตรงรุ่นจุดลดเสียงเอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการ์ดบังท่อนะครับของ Akrapovic มาให้เรียบร้อยเป็นคาร์บอนนะครับ ก็บอกว่ากิฟครับ คันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะ แต่ว่ารถ ลูกค้าจอดในบ้าน ห้องแอร์ จอดจนไม่มีทางเดิน เขาก็เลยต้องยอมที่จะ เอามาขายนะครับ จริงๆก็ไม่ไม่ได้อยากขายนะ รถคันนี้เขาซื้อที่นี่แหละนะครับ มือเบรกเป็นมือเบรกแต่งนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ฝาถังน้ำมันนะครับ ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ รถสวยมากอ่ะ ดูเบาะนะ เนี่ยดูจาก เบาะมันยังไม่ทรุดเลยอ่ะ แบนเรียบราบ หนังนุ่มๆนะครับ รถจอดดูแลรักษาอย่างดีนะครับ windshield ด้านหน้ามีการติดตั้งตัวดักลมเสริมมาให้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของรถที่มีชิลสูงๆนะ ทำให้เวลาเราขับแล้วลมไม่เข้านะ แต่เราเรามีตัวดักชิลตัวนี้เนี่ย สามารถจะปรับพับเพื่อให้ลมเข้ามาหาเราได้ อันนี้ดีมากนะครับ อันนี้ก็มีตัว weather guard หรือเขาเรียกอะไรเนี่ย น่าจะเป็น weather guard ป่ะ หรือภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยสันทัดนะ แต่เป็นตัวบังสำหรับอ่าไม่ให้แสงไฟ ลงหน้าจอแล้วเรามองไม่เห็นนะครับ ก็ช่วยในการมองเห็นเราเนี่ยนะมาตรงนี้แล้วกดดูเลขไมล์เลยแล้วกัน นี่หน้าจอสวยงามนะ เป็น โอ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว สองพันสองร้อยสามสิบห้า กิโลเองอะไมล์จะน้อยไปไหนนะครับ ต้องบอกว่าไมล์น้อยมากสำหรับรถคันนี้นะครับ วิ่งน้อยมาก ไมล์น้อยมากนะครับ ระบบทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส Traction Control นะครับ แล้วก็กุญแจเป็น keyless อยู่แล้วนะครับ นี่ เกะซ้ายขวาเป็นระบบไฟฟ้านะ โอ้โห นี่หรูหรามากนะครับ กุญแจเขายังใส่เคสให้เรียบร้อยเลยนะผมไปหาเคส เคสตัวนี้จากไหนเนี่ย <laughs> เคสกุญแจ บี เอ็ม ดับเบิลยู มันเป็นโครเมียมด้วยนะ ก็รักษารถดีนะ มีมีดอกกุญแจสำรองอะไรมาให้เนี่ยอ๋อ นี่กุญแจกล่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็ค่อนข้างจะครบนะ ใต้เบาะนะปิดดับเครื่องก่อนนะ ใต้เบาะครับนี่ไฟท้ายไฟท้ายดูไฟท้ายก่อนนี่ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะ สวยงามทีเดียวนะครับ ใต้เบาะมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างยามค่ำคืนนะครับ รุ่นนี้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบ ด้านหน้าหนึ่งใบ และด้านท้ายหนึ่งใบนะครับ สามารถเปิดปรับตัวนี้ลงนะครับ ตัว flat case อ่านภาษาอังกฤษออกไหมเนี่ย <laughs> เพื่อเพิ่มสัมภาระนะครับ ในการใส่หมวกกันน็อกอยู่ที่ใต้ท้องนะครับ แต่ตรงนี้ต้องเอาขึ้นนะเวลาคุณขับ ไม่งั้นรถมันไม่สามารถจะเดินทางให้คุณได้นะครับ เครื่องมือติดรถครบนะครับ นี่กิ๊บมากคันนี้กิ๊บมากนะครับ ไปดูไฟหน้ากันดูช่วงหน้า ไฟหน้านี่เหมือนกับรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะนี่ ออกเป็นรังผึ้งนะครับ สี่อัน แล้วก็แน่นอนนะครับเป็น Full แอล อี ดี โช้คอัพ ดิสหน้าเป็นดิสคู่ซ้ายขวานะครับ ระบบ เอ บี เอส โอ้โหจานนี่ยังแทบไม่สึกอะนะครับ ยางล้อสีดำนี่ยังดูตามซอกก่อนแล้วกันรักษารถไม่รักษารถตามซอกนี่แทบจะไม่สกปรกเลยอะนะครับ หน้ายางขนยางยังอยู่เต็มๆคันนี้ซื้อไปคือคุณไม่ต้องทำอะไร ขับอย่างเดียว แต่งมาให้ครบแล้วนะครับ แต่งมาให้ครบแล้ว คันนี้เป็นรถลูกค้านะครับเขาเอามาฝากขายเป็นรุ่นพี่กัน รุ่นพี่ที่สนิทนะครับเอามาฝากขายให้ให้ดูเล่มทะเบียนนะ นี่ สองพันสิบเก้า รุ่นปีคศนะครับ ก็มีการสับเปลี่ยนเลขไปบ้างนะครับ เพราะว่า อ่าเป็นเลขล่าสุดก็เป็นเลขอ่าหนึ่งสามเก้าเก้านะครับผม โอเครถสองมือในเล่มอยู่แล้ว เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ กรุงเทพมาแต่กำเนิดนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้ของเดิมครบนะ คือใครที่หารถรุ่นนี้อยู่แล้วอยากจะแต่งผมว่ามาซื้อคันนี้จบกว่านะครับ ชุดข้างมาลอซี่เนี่ย ทั้งชุดชามชุดคลัตช์ชุดอะไรเนี่ย ก็เบ็ดเสร็จก็ต้องมีประมาณ สองหมื่น ขึ้นนะ โช้ค สองหมื่น กว่านะ ก็รอ ห้าหมื่น แล้วนะ ชุด rack ท้ายพร้อมกล่องท้ายอีก สองหมื่น กว่า เจ็ดหมื่น กว่าแล้วนะ ท่อไอเสียอีก สองหมื่น กว่า แสนกว่าแล้วนะ เฉพาะของแต่งนี่ รวมๆเนี่ยแสนกว่าแล้วนะ อืม เพราะฉะนั้นคันนี้เจ้าของให้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ สนใจก็มาดูรถต่อรองได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับ รับรองเรื่องเลขไมล์นะครับ เรื่องสีเดิมรถไม่มีอุบัติเหตุการันตีให้โดยตาเบิ้ลนี่แหละครับ นะครับ กล้าการันตีให้เลยว่าคันนี้เรารู้ประวัติรู้ที่มาที่ไปอย่างดีนะครับ แล้วก็รถจอดห้องแอร์จริงๆ บ้านพี่เขาเป็นตึกแบบนี้แหละ แล้วก็จอดข้างในเต็มไปหมดเลย มีแต่รถหายาก รถแปลกๆหายากนะครับ คันนี้แกบอกว่าแกก็รักนะ แกถึงต้อง แกถึงลงทุนไปเบิกกล่องพร้อม rack มา สองหมื่น กว่าบาท พร้อมโช้คอีก สองหมื่น กว่าบาทนะ เพื่อมาใส่ ก็ไม่ได้ตั้งใจขายตั้งแต่แรกหรอก แต่ตอนนี้ทางเดินไม่มี แล้วก็ภรรยาที่บ้านก็บ่นแล้วก็ <laughs> บ่นว่ามันเกะกะนะครับ ต้องออกไปบ้างนั่นเองนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของคันนี้ที่ต้องเอามาขายกันนะครับ ก็สนใจยังไงก็สอบถามได้ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่แล้วนะครับ สบายๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ